สวัสดีครับ วันนี้เชฟชวนชิมจะนำน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตรใส่ตะไคร้หอมๆแซ่บๆมาฝาก เอฟ ซี ให้ได้ลองนำไปทำทานกันดู สูตรนี้จะเพิ่มตะไคร้ลงไป จะมีรสชาติที่จัดจ้านแซ่บมากๆนะครับ สูตรนี้ สูตรและส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวเชฟชาติจะขึ้นสูตรมาให้ท้ายคลิปเช่นเคยนะครับ เราก็นำส่วนผสมต่างๆ ลงเครื่องปั่น ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้กระเทียมพริกกระเทียมดองกระเทียมดองนี่ใส่ได้ทั้งหัวและก็น้ำนะครับ เช่นเดียวกับผักชีไทยใส่ทั้งต้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรากเป็นก้านเป็นใบใส่ได้หมดเลย สะระแหน่ใส่เฉพาะใบ ส่วนรสชาติให้เหลือน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเติมทีหลัง เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้คาวแล้วก็สีไม่สวยนะครับ ได้แล้วเราก็มาปั่นน้ำจิ้มกันเลยนะครับ น้ำจิ้มปั่นละเอียดได้ตามชอบ ส่วนตัวเชฟชาติจะปั่นให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียว พอปั่นความละเอียดได้ตามชอบ เราก็มาเติมเป็นน้ำปลารวมถึงผงชูรสลงไป แล้วก็ปั่นซ้ำ รอบนี้ไม่ต้องปั่นนานนะครับ ปั่นให้พอรสชาติเข้ากันก็พอ เท่านี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตรใส่ตะไคร้สีที่สวยหอมๆรสชาติแซ่บจัดจ้านก็ได้แล้วนะครับ น้ำจิ้มสูตรนี้จะมีกลิ่นหอมของตะไคร้และก็สีสันรสชาติจัดจ้านนิดนึงนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่นม จิ้มกับอาหารทะเลแซ่บมากๆ หรือจะเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นหมูได้หมดเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ น้ำจิ้มสูตรนี้ใช้เป็นน้ำจิ้มเมี่ยงปลาเผาปลาย่าง รับรองอร่อยเข้ากันมากๆ วันนี้ที่บ้านก็จะจิ้มกับเป็นพวกหอยแครงนะครับ เป็นอาหารทะเล หอยแครงปูนึ่งหมึกย่างนะฮะ แล้วก็จะมีพวกไก่นึ่งด้วยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวใส่ตะไคร้ไปลองทำทานดูนะครับ อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ